สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะข้าวผัดกุ้งร้อนๆหอมๆอร่อยๆค่ะวิธีทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่า สูตรนี้นะหอมมันกุ้งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราทำพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำข้าวผัดกุ้งนะคะ ทำข้าวผัดกุ้งกินกันสักหนึ่งจานวิธีทำยากไหมไม่ยากนะ เดี๋ยวเราทำพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่แหละเริ่มแรกก็ตั้งกระทะนะคะ เอากระเทียมใส่เลย เสร็จแล้วหัวกุ้งเนี่ย อันนี้ที่เมย์เตรียมไว้เนาะแต่ไม่ได้ทำทั้งหมดนะทำหนึ่งจาน หัวกุ้งที่เรา แยกเก็บไว้แล้วก็เอามาใส่ไปเลยค่ะ เจียวกระเทียมพร้อมกับหัวกุ้งไปเลยนะคะ อันนี้ค่ะข้าวแม่เอ๋ซุยใส่จานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เจียวส่วนนี้ให้หอมนะคะ เพราะว่าน้ำมันหัวกุ้งเนี่ยก็จะออกมา ทำให้ข้าวผัดเราหอมมันกุ้งยิ่งขึ้นนะคะ บี้เลยค่ะ ความหอมอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ความหอมมาแบบเต็มๆเลยค่ะ จากนั้นใส่กุ้งนะคะ เราปอก เปลือกเนาะ ผ่าหลังให้เรียบร้อย ผัดกุ้งแค่พอสุกนะคะ แล้วก็เอากุ้งออกมาก่อนนะ นี่ค่ะ จากนั้น เราก็พักกุ้งไว้ก่อนเนาะ นี่ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวก็ใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เบาไฟลงนิดหน่อยนะ จากนั้นปรุงรสนะคะ เมย์ใส่เกลือป่น ไปปลายช้อนพอนะ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลทราย 1 หยิบมือพอ แล้วก็จะใส่ซอสหอยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนพอ ใส่ผักนะคะ วันนี้ใส่เป็น ถั่วฝักยาวซอยกับมะเขือเทศนะคะ ลูกเล็กหั่น เล็กๆเนาะ ผักใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ หรือว่าจะใส่เป็น พวกแครอทหั่นเต๋าก็ได้นะคะ เอาตามที่ที่บ้านเราชอบเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมหน่อยนะคะ รสชาติพอดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ นี่ค่ะแม่ก็จะ ตักข้าวใส่ถ้วยเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปคว่ำในจานกัน หัวกุ้งเนี่ย ถ้าเกิดใครไม่เอาก็เขี่ยออกตอนก่อนตักเสิร์ฟนะคะ โอเค เดี๋ยวเมย์ไปใส่จานก่อนนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอากุ้งนะคะ มาตกแต่ง นี่ค่ะคุณผู้ชมข้าวผัดกุ้งของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่ากินไหมคะข้าวผัดกุ้งอร่อยอร่อยง่ายๆ บ้านๆเนาะวิธีทำไม่ยุ่งยากแต่วิธีนี้นะคะ จะทำให้เราได้กลิ่นมันกุ้งหอมมากๆเลยนะคะ ลองทำดูนะคะคุณผู้ชม ถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ